ครอบครัวของข้าพเจ้า และผู้ร่วมงานของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ท่านผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี ตอกเสาเข็ม ปฐมฤกษ์โครงการก่อสร้างเขื่อน คอนกรีตเสริมเหล็กและประตูระบายน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
โสโมจยสาสหเมธาอาภูเท
บอกแล้ว